จับปลามานะคะเจ้าค่ะ จับปลามาเอาปลาขอมาใส่ในรอบไว้นะคะ ปลาขอนะคะ <laughs> อุ้ยไม่แม่ปลาขอแต่ปลาโด้ได้เนี่ย เออ เอา อ้าย นี่ไว้มันออกแม่โอ้ยแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณน้อง วันนี้เราจะทำอะไรกันคะ เราจะไปตัดกล้วยที่ไหนคะ
เดินตามมาเลย
วันนี้นิชาจะไปทำอะไรคะคุณปู่คุณตาจะไปทำอะไรนู่น คุณตาจะไปปลูกกล้วยนะคะ วันนี้เราจะไปปลูกกล้วยกัน พี่น้องมือต้นพริกจ้าอันนี้ต้นอะไรนะไอ้แม่ต้นเอียงก่อนเนี่ย ดอกชวนชมใช่ไหม มันเป็นลูกค่ะเห็นไหมมันเป็นลูกแล้วค่ะ เกิดมาไม่เคยเห็นต้นดอกชวนชมลูกดอก แล้วก็มีอันนี้มีต้นพริกนะคะ พริกปลูกครั้งเดียวได้กินตลอดปีชาติเลยนะคะเนี่ยต้นใหญ่แห้งบักพริกพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งจ้ะ ต้นพริกที่ใหญ่มาก
ไม่หายเลยอ่ะลุงเบิร์ต
มันไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวมันก็หายค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามันก็หายค่ะคุณลูกค่ะ ไปเก็บบักแตงมาพี่น้องเป็นต้นชวนชมนะ มันเป็นพันธุ์ที่แบบว่าขาอวบไปเลยค่ะวิ่งเลยค่ะคุณลูกขา
ตามไปนู่น
ในบ้านคอย อันนี้มา จับปลามานะคะเจ้าค่ะ จับปลามาเอาปลาขอมาใส่ในรอบไว้นะคะ ปลาขอนะคะ <laughs> อุ้ยไม่แม่ปลาขอแต่ปลาโด้ได้เนี่ย เออ เอา อ้าย นี่ไว้มันออกแม่โอ้ยไม่ออกเออไม่ออก
ลุงเบิร์ต
อ้าวมันเหมือนปลาโดเลยอ่ะ
โทรศัพท์หนูก็กันน้ำเหมือนกัน ดูขนาดนี้น้ำยังเปิดได้เลย
นี่ค่ะ ผู้ใดหามมาลักเด้อนี่ป้านี่ว้าย <laughs> หามมาลักนี่ป้าดิพี่น้อง วิธีเก็บปลาที่แบบว่าให้ เก็บได้นานมาก อันนี้บัวนี้นะคะ เราก็ให้แม่ปลูกใส่กระถางนะคะดอกบัวสวยมากเลย
ดอกบัวสวยมากเลยสวยมาก
ที่บ้านของเรานะคือ นี่ก็คือบ่อปลาของเรานะเจ้าค่ะ <laughs> ไปปลูกกล้วยเร็วๆมาแม่จะมารดกล้วยนะคะ คุณแม่จะมารดกล้วยนะคะ รดนะคะ คุณแม่จะต้องใส่แว่นตานะ เพราะว่าคุณแม่กลัวไม่สวย <laughs> คุณแม่ไม่อยากจะโดนแดด เพราะว่าแดดแรงมาก รดกล้วย นี่ เปรี้ยวมาก ต้นกล้วยนะฮะ เอาน้ำในอ่างไม่ได้เหรอ <laughs> อ่ะแล้วทีนี้ก็จะลงแล้วนะฮะ
ดู
นี่ปลูกกล้วยด้วยพี่น้อง
ยายมาเบิก
เอาบะอึงลงไปที่หล่าเอาไป เอา ได้อาหารดีนะคะได้อาหารอึ่งนะคะ
เกิดงามงาม
เกิดงามๆนะจ๊ะ
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงบ้านเลี้ยงเมืองเพิ่นไปเบิ่งได้แย่ง
งามดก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  ออกรวงละหม้อออกกอละเกวียน
โอ้ยออกกอละเกวียนเลยเหรอ
อ้าว
เยอะไปไหมอ่ะ
บอกเขาเลยว่า
บอกเขาแหละเนาะ
อ้าว
เวลาปลูกต้องบอกนะฮะ
ลุงเบิร์ตแมวอีกตัวมาแล้ว
บอกพูดด้วย
ให้เกิดให้งาม
พักก็มาเล่นน้ำแต่เนาะแมวจักสิฟังความได้บอกเจ๋วๆอยู่เมิดมือ จักสิบอกกับไผก่อน ก็ได้
บักยางงาม
คุณแม่รดน้ำอีกแล้วนะฮะ นี่นะคะ อันนี้มันจะออกผลอย่างเงี้ยลูกจะยาวๆแบบนี้นะฮะ
กล้วยหอมทองกล้วยหอมทอง
กล้วยหอมทองบ่
หอมทอง
หอมทองเลย
คันปลูกเป็นแถวดีๆก็จะดีเนาะปลูกเป็นแถวเป็นแบบอะไร
อันละ
ถ้ามันมีที่ใช่ไหม
เวลานั้นเราก็เลือก
อ๋อมัน
ตัวลูกมันขึ้นมาเราก็เลือกตัวใดมันงามมันก็เอาไว้นะ
ตอนนั้นเป็นต้นเก่ามันก็สิปลูกใหม่ประจัดระเบียบไป
อ๋อโอเค
ตัวใดมันบ่งามมันก็สับถิ่ม
ทั้งใดเขาต้องมีออก
โอเคนะคะโอเคค่ะยังไง thank you นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะกลับบ้านแล้ว กลับขึ้นบ้านไปทำกับข้าวก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ
ลุงเบิร์ตลุงเบิร์ตยังไม่ได้